สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Delight Garden ช่อง meawmellow นะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อีเกียบางนา ถามว่ามาทำไม ตอนนี้เรากำลังมารอรับ ลูกสาวคนใหม่ของคุณพ่อ ก็คือน้องบุตซี่นะคะ ที่สั่งไว้ตอนนี้แก๊ปคาร์กำลังจะมาส่งก็เดี๋ยวเรารอเจอน้องบุตซี่กันนะคะ ไปฟ้า
นู่นนู่นนู่น พี่เลี้ยวขวามาเลย พี่เลี้ยวขวามา
เจอแล้ว
ได้อะ
ได้ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่ได้เช็คเลย
เราต้องแกะก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวเราแกะอึส
ฮัลโหลครับพี่โอ๊ตผมรับของแล้วนะครับ กำลังแกะเลยครับพี่เดี๋ยวผมโอนให้นะครับพี่ ครับสวัสดีครับ เออเออ ยกเลย
เห็นเห็นอ้าว
แต่แดง
โอ
แต่แด้ งนี่นี่นี่เปิดนี่เปิดนี่
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่น้องไหม
ใช่ นี่
อ่ะบูตี้
เดี๋ยวซูมมา โอเคครับตอนนี้ก็รับบุตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในรถเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานในกรุงเทพก่อนเนาะ แล้วก็กลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูต้นบุษราคัมนะครับว่าเขาจะใบมีกี่ใบ แล้วก็จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีที่บ้านถ้าเราถึงบ้านนะครับโอเคไป ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็นี่น้อง บุษราคัมต้นใหม่นะครับแล้วก็ อันนี้คือต้นแรกที่เราซื้อใช่ไหมครับ บอกใคร นี่บอกกับทุกคนว่านี่คือต้นแรกที่ผมซื้อแต่ผม ซื้อกับพี่นี่ เขาชื่อพี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตผมก็ซื้อตั้งแต่ใบเดียวแบบนี้ จนตอนเนี้ยน้องมีหลายใบแล้วผมฝากจนแบบเหมือนฝากลืมอะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดแต่นี่ อันนี้คือบุตรต้นที่2ของเรานะครับ นี่นะครับนี่คือบุตรต้นที่2ของเรานะครับก็ได้มาตั้งแต่1ใบนะแล้วก็ใบนี้เขา ช้ำน้ำนะครับผมก็เลยตัดแล้วก็อบตอนนี้มาใบที่1คือนี้แล้วก็ใบที่2นะครับตอนนี้คือใบที่3มาแล้ว อันนี้เป็นบุษราคัมที่ผมซื้อมาจากในเน็ตนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราไปรับที่เมกะบางนานะครับ ที่อีเกียนะ แล้วก็ผมก็แกะดูตอนรับของนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ได้ดูหมด ตอนนี้เรามาเปิดพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ นี่เขาแพ็คมาดีมากนะครับ นี่ มาแล้ว เอาใยออก ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เมื่อคืนเกือบนอนไม่หลับ แต่ก็หลับแหละ <laughs> นี่ มาแล้วน้องมาแล้ว ดึงออกมา ว้าว นี่ทุกคน
ซูมก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหงามงดหมุนเลย หมุนได้เลย
นี่ครับทุกคนมาแล้ว มันจะเป็น ติดมิ้นท์นะครับ นี่จะเป็นบุษราคัมที่ติดมิ้นท์นะ มันจะเป็น ใบแรกจะเป็นใบนี้ ใบนี้ที่เราได้ที่เราซื้อเข้ามานะครับ จะเป็นใบนี้ นี่เห็นไหมนี่จะเป็นใบนี้ แล้วก็ใบที่ สองคือ ใบไหนไม่รู้ ต้องแกะแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเราฝากเขาเลี้ยงจนแบบนี้ครับ ใบเต็มหมดเลยอะ แต่ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะต้นใหญ่กว่านี้เนาะแต่ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนๆเขาใน ชิ้นตาเดียวกันพี่เขาก็ขายไป ในราคาหลายหมื่นนะ
ก็เปล่า
ถ้าแกะรหัสนี่ทำไงเนี่ย
ค่าทิ้ง
ฆ่าทิ้ง กลัวจุง โอเคมา อันนี้คือใบแรก
แป๊บหนึ่ง
อันนี้คือใบแรกนะครับ นี่ เฮ้ยไม่ใช่เหรอใช่แล้วก็นี่คือใบที่สอง นะครับนี่คือใบที่สองแล้วก็ นี่คือใบที่สาม นี่คือใบที่สาม แล้วก็นี่คือใบล่าสุด นี่คือใบล่าสุด และนี่นะครับก็คือบุษราคัมของผมนะมีตอนนี้มีทั้งหมดอยู่2ต้น ก็คือ ต้นนี้ และต้นนี้
บอกชื่อได้ไหม
อันนี้ต้นนี้จะเป็น บุซซี่นี่ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นบุซซ่านะครับนี่มี2ต้น เพราะว่าต้นนี้เราซื้อตั้งแต่ต้นแรกก่อนที่เราจะเล่นบุษราคัมผมเคยซื้อบุษราคัมชิ้นตามานะครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาอบเองในราคาที่แบบ แอบแรงเหมือนกันนะครับแต่เป็นชิ้นแบบเล็กมากเล็กแบบเล็กจัดๆตอนซื้อตอนที่บุษราคัมเขากำลังดังๆนะครับในราคาประมาณ 22,000 นะครับแล้วก็อบไปอบมาก็ดูทุกวันครับวันละ 3-4 เวลานะแล้วก็ดูไปจนทำไมเขาไม่งอกสักทีก็เลยไปจับจับดูสรุปว่าเขา ฝ่อนะครับชินตาฝ่อเสร็จก็จับทิ้งเลยครับก็เสียตังค์ไป 20,000 แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ซื้อเพิ่มเข้ามานี่ <laughs> ขออธิบายต้นนี้คือชิ้นตานะครับ ต้นนี้มาจากหน่อนะครับก็เลยดูขนาดก็เลยจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็คนละแม่นะครับ นี่ก็จะเป็นชิ้นตาชิ้นตาก็จะเริ่มมาจากเล็กนิดนึงแต่ถ้ามาจากหน่อก็คือต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้สูงๆเลยแล้วก็เขาโผล่ออกมาจากต้นแม่ก็ มาทั้งเนี่ยครับมาทั้งหน่อเลยมันก็จะโตไวกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากติดตาม Delight Garden ของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตต้นไม้ของผมเรื่อยๆนะว่ามีต้นอะไรบ้างแล้วใครอยากได้ต้นไหนหรือว่าทำอะไรก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ผมก็จะบอกตามที่ผมรู้นิดนึงนะครับบางอย่างผมก็ไม่รู้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย